อ่ะ มาดู น้องลองกินอะโวคาโดครั้งแรกในชีวิต จะเป็นอย่างไร อ่ะ
นำโชค ลูกใหญ่มากครับ ได้มาจากบางกะปิครับ ไม่เคยกินเขาบอกว่ามีประโยชน์มาก เออวิธีแกะก็ไม่ยากนะพี่เนาะ เออ แกะอย่างนี้ออก เราผ่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราก็แกะ เออ กินอย่างนี้เอา ไม่ต้องใช้ช้อนตักเลย
แมวรสชาติเป็นไงบ้างเหนือจินตนาการเธอว่าไงบ้าง
อืม
ใฝ่ฝันมากอยากจะกินมากเลยอะโวคาโดเธอ รู้สึกรสชาติเหมือนอะไรเหรอ
ตอนแรกมันก็รสชาติอร่อยถูกปาก แต่พอเคี้ยวไปนานๆแล้ว มันเหมือนไข่อ่ะ เออ เหมือนไข่จริงๆนี่เขาว่าด้วย เนื้อมันละเอียดเนียนมาก โอ้ยคำที่สองพี่ไม่เอาแล้วได้ไหม
ไม่ได้ ก็เหมือนกับคนเขากินทุเรียนแหละ มันเขาจะรู้สึกซาบซึ้ง
ครั้งแรกมาคำแรกอ่ะรสชาติโอเคนะ แต่พอกินไปนะ พอจะเคี้ยวไปนานๆแล้ว โอ้ยไม่เอาแล้ว พอแล้ว
อืม ก็เหมือนทุเรียนแหละ
อืมทุเรียนมันยังอร่อยอ่ะ
เหมือน เหมือนฝรั่งกินทุเรียนเขาก็แบบ อืมคำแรกเขาแบบยังไม่ไม่ถึงรสถึงชาติ ยังไม่รู้สึก
ทำไมรสชาติมันเหมือนไข่เลยเนาะมัน
ก็อุดมสมบูรณ์ด้วยความมีคุณค่าอาหารอย่างแรงอย่างแรงสูงอายไหมโทษยังจะกินเลย อ่ะ กินให้หมด
โอ้เป็นผลไม้ที่น้องเหลิมจะบอกว่า
คิดว่ากินทุเรียนปะ
<laughs> เป็นผลไม้ที่น้องเหลิมจะบอกว่าอาหารหน้านี้
อ่ะกินอีกคำหนึ่ง
ตอนแรกตอนแรกจะเอาเม็ดไปปลูกนะครับ แต่ตอนนี้กำลังคิดว่าจะไปปลูกดีไหมแต่เออแต่
แล้วตอนตอน ตอนแรกคิดว่าเป็นเป็นรสชาติยังไง ก่อนกิน
คิดว่ามันคงอร่อยอ่ะไม่งั้นมันคงไม่แพงประมาณเนี้ยน่า
รสชาติยังไง
ลูกนึงก็หลายบาทแล้วนะ
ก่อนก่อนคิดก่อนกินคิดว่ารสชาติเป็นยังไง
คิดว่ารสชาติมันออกหวาน แล้วก็เนื้อเขาบอกว่าเนื้อมันละเอียดเหมือนไข่คิดว่าทานไปแล้วมันคงจะแบบทานแล้วละมุนลิ้นหวานๆอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ว่ากินเข้าไปกินคำแรกรสชาติโอเคมันรับได้นะ เออมันรู้สึกว่า อยากซื้อมากินอีกแต่พอเคี้ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาก็ละมุนละมุนลิ้นไหม
มันละมุนลิ้นแต่รส
อ่าลองลองกินอาอ้ำแล้วก็รับรสชาติกลิ่นเข้ากลิ่นอ่าค่อยๆกินแล้วก็สัมผัสกลิ่นซิกลิ่นเขาเป็นไง
คำแรกโอเคอยู่ แต่พอเคี้ยวไปนานๆหลายๆหลายๆเยอะๆแล้วแล้วมันรับไม่ได้ โอ้ยดีนะที่ซื้อมาแค่ลูกเดียวก่อน
ก็
ถ้าซื้อมาหลายลูกยังคงไม่ไหวอ่ะ
อื
อืม
มก็เนี่ยน้องก็ต้องกินให้หมดเนาะอ่าอ่ะซีกนั้นก่อนซีกนั้น
โอ้ยไม่ไหว อืมไม่ไหวแล้ว
เร็วๆ ซีกนั้นเร็วๆเดี๋ยวก็เหมือนเร็วนะจะได้เป็นไฮโซกับเขาบ้าง
อืมขอเป็นโลโซลูกทุ่งแล้วกัน
ดูสิลูกเริ่มเลยนะเร็ว
ลูกใหญ่มากเลยดีนะซื้อมาแค่ลูกเดียว
ๆนั่นเร็วๆเร็วๆเร็วๆอ่ะสัมผัสรสชาติละมุนละ
คำแรกรสชาติมันโอเคอยู่พี่ จะให้กินพอกินเคี้ยวไปนานๆผมมาถุงทอง
<laughs> เอาแล้วแล้วจะเข้าไป
เอานำโชค เอานำโชคกินซะอืมเอาล่วงลงดีตีตีนอีกวะเอาลูกช่วยพ่อกินหน่อยเร็ว
อืม อ่ะอ้ำเข้าไปอ้าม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 อืม
คำนี้พอนะ ไม่กินแล้วนะ
อ่ะ ไม่ได้เขาต้องกินคนละครึ่งอ่ะเสียของมันก็ต้องทิ้งนะ
เอาไปปั่นกับน้ำเป็นน้ำผลไม้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะปกติเขาจะกินกับเอ่อนมข้นหวาน
ได้ถ้ากินอย่างนี้ได้อยู่นะนะ
ค่อยๆขูดเหรอ
อืมมันโอเคอยู่พอพอพอได้อยู่พอถูถูไถไถได้อยู่แต่พอมัน
ก็
กินเยอะกินเป็นคำไปแล้วไม่เอาหนูจะกินหนูกินดีๆจะกินอันนี้ไป
เห็นไหมโชว์ยังชอบเลยอ่ะ
นี่อันนี้ลูกโอ้ย
อ่ะอ่ะคำนั้นให้หมดเลย
คำนี้คำเดียวนะ
ไม่
อันพวกนี้ค่อยกินมันอื่น
ก็กินซี่ให้หมดแค่นั้นเอง ละมุนลิ้นมากเลย กลิ่นกลิ่นครับเป็นไงกลิ่น
พอแล้ว ไม่ต้องซื้อมาให้กิน ไม่ต้องซื้อมาฝาก
จะไปปลูกไหม ค่าแพงนะ
ปลูกไหมเหรอ ปลูกแล้วเอาไว้ปลูกขายให้คนอื่นเขากินก็ได้มั้ง สักต้น เป็นก็เป็น
อ่ะ พูดทิ้งท้ายอะโวคาโด
ปลูก ปลูกเอาไว้ให้ ให้ ปลูกขาย ไม่งั้นก็เอาไว้ให้นกไก่กามันกินก็ได้ ขายให้ไก่กามันกิน
อ่ะพี่โก้ก็ชอบจะตาย
อืมก็
ไหม ลูกต้องห้าสิบ
เราไม่ชอบแต่คนอื่นเขาอาจจะชอบไง มาแต่ประโยชน์เขาเยอะมาก ยอม ยอม ยอมรับว่าประโยชน์เขาเยอะ ที่ ที่ซื้อมากินเนี่ย เขาบอกว่าประโยชน์มันเยอะเลยซื้อมากิน
สาหาข้อมูลว่า โอ้ประโยชน์และธาตุอะโวคาโด ช่างล้ำลึกเหลือเกิน
แต่ เขาก็บอกอยู่ว่ารสชาติมันเหมือนไข่ แต่ก็ไม่เชื่อคิด แต่เราคิดว่าเป็น รสชาติหวานๆแล้ว
ไข่แบบไหน ไข่ต้ม
เออเป็นไข่เหมือนเนียนละมุนลิ้นอะไรอย่างเงี้ย เรา เรากินกัดเข้าไปครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบ ตอนแรกเราชอบเลยแหละ เรา เราเก็บเม็ดไปแล้ว เก็บเม็ดไปแล้ว เดี๋ยวเอาเม็ด
เหมือนเหมือนแตงไทยไหม
เม็ด เม็ดให้ดู น่ะ ผมเก็บเม็ดไว้ว่าจะเพาะ เพราะว่าผมทาน ผมลองเลียๆดูอะ <laughs> เลียๆดูแล้ว มัน เข้าปากอะ มัน เนียนละมุนลิ้น แต่ พอมากินแบบเป็นจริงเป็นจังแล้ว ไม่เอา แต่ว่า จะเอาปลูกอยู่นะ ไว้ มัน คนเราชอบไม่เหมือนกันหรอกใช่ไหม เผื่อ
น้องกินไปเรื่อยๆอาจจะชอบก็ได้
เรา เราขาย เราขายหรือไม่ก็ สุกมาเรา มันตกลงมาแล้วก็ไว้ให้ไก่กา นกให้เขากินกันแล้วกัน
รายการกินของแพงใช่นะ
อืม ไว้ให้ไก่กาแล้วกัน เนี่ย
กลิ่นเขาเหมือนไข่ไหม เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ซิ่งนี่นี่เนี่ย นี่เออ
ถ้าดมอย่างนี้นะ
กินให้หมดเลยไอ้ซิ่งเนี่ย
ถ้าดมอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ไม่มีกลิ่นเหมือนไข่เนี่ย กลิ่นเป็น จะบอกว่า มันเป็นเหมือนผลไม้สดๆ แต่ไม่มีกลิ่นหอม อืม ไม่มีกลิ่นหอม ไม่มีกลิ่น เขาบอกว่าเหมือนไข่ ผมก็ดม มันก็ไม่เห็นมีไข่ แต่มันมารู้ซึ้งตอนที่ เอาเข้าปาก
งั้นอ่าเก็บให้เก็บงาน ให้เกลี้ยงดิ
โอ้ย ตาย เป็นผลไม้ที่ โอ้ยเนาะสู
ครึ่งร้อยตัวนั้น
จะบอกว่า
เหมือนแตงไทยครีมครีม
จะบอกว่าถ้า ไม่ได้เข้าธรรมะนะเขาบอกว่าเข้าธรรมะเขาบอกว่าห้ามทานอาหาร ทิ้งขว้างเพราะว่าจะทิ้งบุญวาสนาตัวเองบุญวาสนาของบรรพชน จะบอกว่าถ้าไม่ได้เข้าธรรมะนะ เชื่อไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่กินหรอก ทิ้งถังขยะแล้ว แต่พอเข้าธรรมะมันต้องกินเขาเรียกว่าเก็บงาน
อืม
คือไม่งั้นก็ทิ้งบุญวาสนาของตัวเองเรา
พูดไปดูถูกเขาขนาดนั้นนะเหมือนกับฝรั่งดูถูกทุเรียน
เราไม่เรา จะบอกอย่างนี้ว่า
เขาขึ้นชื่อระดับโลกแล้วนะ
แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันไงอันนี้เราไม่ได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์แต่ความรู้สึกของเราเราเป็นอย่างนี้ไงเราไม่ชอบ คือ
เขาชอบทั่วโลก
บางคนเขาชอบไอ้เขาชอบเราก็ยินดีกับเขาไงที่เขาทานได้ก็ดีใจกับเขาที่เขาทานได้
อ่ะอ้ำ
แต่เพราะว่ามันมีประโยชน์ยอมรับว่ามันมีประโยชน์มาก
กินแล้วหน้าเด็กนะ
มันมีประโยชน์มากแล้วก็ถ้า อ่าท่านใดทานได้นะส่งเสริมทานเลย
กินแล้วหน้าเด็กนะ
มันดี แต่ว่า ผมไม่เอาแล้วกันคนหนึ่ง
หนึ่งสอง อืมดูดนิ้วด้วยโซอร่อยมากๆกลิ่นกลิ่นไงกลิ่นกลิ่นเขารู้สึก
อืม อีกขาบคืนสุดท้ายที่แหละจะจะขาด คือพอมันเคี้ยวครั้งแรกอ่ะ มันรสชาติมันโอเคอยู่พอได้อยู่ แต่พอมันเคี้ยวไปนานๆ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 พอจะกลืนลงเท่านั้นแหละกลิ่นมันเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้ว มันไม่ไหวไอ้ที่ถ่ายของนี่คือไม่ไหวอย่างเงี้ยคือแบบไม่เอาแล้ว ถ้าไม่ได้เข้าธรรมะนะลงแล้วไม่เอาไม่มาเอามาทรมานกินอย่างนี้หรอก โอ้ย อันนี้พรุ่งนี้ก็เอาไว้กินพรุ่งนี้แล้วกัน
เก็บงานให้หมดเลย อ่ะสุดสรุปสุดท้าย
อืม ก็ อะโวคาโดก็มีประโยชน์มากมายครับถ้าท่าน
อะโวคาโด
อะ อะโวคาโด มันมีประโยชน์มากมายก็ถ้าท่านท่านใดที่ทานได้แนะนำให้ทานนะครับผม แต่สำหรับผม ผมไม่ไหวเป็นผลไม้ที่ ทั้งชีวิตมาบอกเลยว่า อันนี้คือใส่หน้าหนีทันทีไม่เอาด้วย ไม่ไหวจริงๆอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะอร่อยก็ได้นะ
มัน ไม่ไหวจริงๆบอกตรงๆว่าไม่ไหวจริงแต่ถามว่าอันนี้ลูกนี้ทิ้งไหมไม่ทิ้งนะจะเอาไปปลูก ก็กล่าวว่า ถ้ามันปลูกแล้วมันลูกมันเยอะก็ขายได้เนอะ ลูกละบาทสองบาทห้าบาทก็ว่าไปสิบบาทมันเยอะๆ
ลูกละห้าสิบตัวละ
เออแต่คือที่ที่ที่คัดมาแม้ใจใหญ่ด้วยนะ ลูกเล็กๆไม่เอาคัดเกรดลูกใหญ่เอามาเอาซื้อลูกใหญ่มานะครับเนี่ยลูกใหญ่มาก กะว่าจะเอาพันธุ์ไปปลูกไงซื้อเราจะซื้อผลไม้ที่แบบว่า ลูกใหญ่ๆพันธุ์ที่เราชอบแล้วเราก็ซื้อไปปลูก เอาไปปลูกดีกว่าเราไปซื้อตามต้น
อืม
ก็น้องเหลิมก็วันนี้ก็มากินโชว์ อะโวคาโดนะครับก็มีความ เอ่อ จะบอกว่ายังไงฮะ
พรุ่งนี้อาจจะอร่อย
อืม ก็ มันดีต่อสุขภาพก็ถ้านายทานได้ก็ทานนะครับแต่ผมทานไม่ได้น้องเหลือก็ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเหลือตลอดมาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ